วันนี้เราจะพา
ติดคาเบลคนละอันเลย
ไปชมกองนะครับ
ไอ้เชี่ย
ซึ่งจะจัดในงานเวิร์กช็อปของพี่ อ๋อของอาจารย์เล็กทีโบนนะครับ
เออ <laughs> โอ้โหคุณมา
ซึ่งจะมาเวิร์กช็อปในวันที่ 12 วันอังคารนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะมีกลองอยู่ทั้งหมด 5 ชุดนะครับ
ครับผม
ชุดแรกเป็น รุดดิตอีลิเมนต์นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนคนจูนกลองในงานนี้มอบหน้าที่ให้พี่เบสให้รถแห่
<laughs>
อะไรนะ มันว่าอะไรนะ
ชุดต่อไปนะครับจะเป็นเฮอริเกตของพี่ภูมินะครับ
เจอต่อไปครับ ครับผม
นี่ครับเจ้าของกอง
แกะเชือกฟางแล้วซ่อมคอมไหม
ดีเกตเมเปิลนะครับ
ครับ ครับ
ชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปจะเป็น ของพี่ฟอร์ดนะครับ
เฮ้ยฟอร์ดครับ
โอเคแต่ตัวนี้จะเป็นตัวทำสีใส่ body ส่วน snare จะเป็น อาม่านะครับ
อามาสตาร์คลาสสิก
สามารถจะตายก็สี
ครับ
ส่วนชุดต่อมานะครับ เป็น tom ไม้เมเปิลหรือเปล่า น่าจะเป็นไม้เมเปิล
ไม่รู้ครับไม้อะไร
จำไม่ได้ครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้จะเป็น CMC นะครับแต่ว่าวันจริงอาจจะเป็น สูเรียวเมเปิล
ตอนนี้ไปไหนครับ
ตอนนี้ น่าจะเอาไปลงจำนำนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็เป็นเฮอริเคนเหมือนกันครับ
ครับ
จะเป็นตัวอะไรกันกับชุดที่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นกองแต่งมาครับ
กองแต่ง <laughs> ตอนนั้นจะไม่มี
ก็ จะไม่มีเขาตรงนี้
ไม่มีเขาตรงกลางนะครับ
จะเป็นตัวแบบ จับใส่ขาฉาบนะ ตอนนี้ยังไม่แต่งครับ
ครับตอนนี้ยังไม่แต่งนะครับ
เจ้าของกองขายยกเซตครับ
สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมพากันมาเยอะๆนะครับที่ห้อง
ขายยกเซต 5,000
301 วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ
เหลือ 3,000 ไหมถุงน้ำละ 3,000
<laughs> ว่าผิดเหรอ
หาเจ้าของกอง